การพระเจ้านะคะในการยืนขึ้นนะคะและเราจะอ่านพระวจนะของพระเจ้า ในสูจิบัตรนะคะทุกท่านก็มีนะคะสูจิบัตรและเราจะอ่านในนี้นะคะ From the Psalm English is 9 verse 1 chapter 9 Psalm chapter 9 verse 1 and 2. You can open your Bible in English. แค่เราจะอ่านพร้อมกันนะคะภาษาไทยในสูจิบัตรนะคะข้าพระองค์จะขอบพระคุณพระเจ้าด้วยสุดใจของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะบอกถึงการอัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระองค์ข้าพระองค์จะยินดีและปลาบปลื้มใจในพระองค์ข้าแต่องค์พระผู้สูงสุดข้าพระองค์จะร้องเพลงสรรเสริญพระนามของพระองค์เราจะร่วมใจกันอธิษฐานกัน จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดจงสรรเสริญพระเจ้าในสถานนมัสการของพระองค์จงสรรเสริญ พระองค์ในสถานอัน อานุภาพของพระองค์จงสรรเสริญพระองค์ ในภารกิจของพระองค์อานุภาพนี้ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาและสถิตอยู่ด้วยกับลูกทุกๆคนในเช้าวันนี้และตลอดอาทิตย์ที่พระองค์ได้ทรงดูแลปกป้องคุ้มครองลูกทุกๆคน ขอพระองค์ทรงเมตตาและทรงสถิตอยู่ด้วยขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในเช้าวันนี้ซึ่งจะผ่านอาจารย์ชอบซึ่งจะมาเป็นผู้แบ่งปันพระวจนะของพระองค์โอ้พระองค์เจ้าข้าขอพระวจนะของพระองค์นั้นเป็นท่อพระพรให้กับพี่น้องทุกๆท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ให้มีโอกาสที่จะฟังและตั้งใจฟังและนำไปถือปฏิบัติตลอดอาทิตย์ที่เราจะดำเนินชีวิตในทุกๆวันนี้โอ้พระองค์เจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยเสมอและสำหรับพระวจนะของพระองค์ในเช้าวันนี้กราบทูลขอทุกสิ่งทุกอย่างนี้แด่ในนามองค์สมเด็จพระมหาเยซูคริสต์เจ้าอาเมน